รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พบปะสื่อมวลชนจังหวัดตาก พร้อมมอบแนวทางการประชาสัมพันธ์ตามโครงการ ประชาสัมพันธ์การกำกับและติดตาม การปฏิบัติราชการในภูมิภาค เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2563 ค่ะ
นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เดินทางไปพบปะสื่อมวลชนจังหวัดตากพร้อมมอบแนวทางการประชาสัมพันธ์ตามโครงการประชาสัมพันธ์การกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากอำเภอแม่สอดซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตากได้ดำเนินการโดยพาสื่อมวลชนลงพื้นที่ดูงานโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายทางหมู่ 1 บ้านทุ่งกากอกตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อให้รับรู้รับทราบความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างสะพานเพื่อให้สื่อมวลชนได้นำข้อมูลไปประชาสัมพันธ์ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนและเกิดประโยชน์ต่อประชาชนนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เปิดเผยว่ารัฐบาลได้มีนโยบายในทุกกระทรวงทบวงกรมเร่งสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนรวมทั้งการใช้งบประมาณที่รัฐบาลได้จัดสรรให้กับหน่วยงานผ่านรองนายกรัฐมนตรีในเขตตรวจราชการทั้ง 18 เขตซึ่งกรมประชาสัมพันธ์มีภารกิจและบทบาทหน้าที่ในด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสรับรู้เกิดความรู้ความเข้าใจสามารถใช้ข้อมูลข่าวสารของรัฐในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศต่อไป
ราชการในส่วนภูมิภาคของท่านรองนายกรัฐมนตรีทั้ง 5 ท่าน โดยที่เขตตรวจราชการของประเทศเรานี้มีถึง 18 เขตตรวจราชการ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายภารกิจให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยกำกับติดตามงานในภูมิภาคแต่ละท่าน 2-3 เขตตรวจราชการ ซึ่งแต่ละเขตตรวจราชการเนี่ยก็จะมีงบประมาณลงมาแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาพื้นที่เขตตรวจราชการละ 50 ล้านนะคะ เพราะฉะนั้นในความคืบหน้าของแต่ละโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐาน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน หรือโครงการสร้างและพัฒนาด้านต่างๆ ก็ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงอยากจะให้ประชาชนได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่าก่อนที่จะมีโครงการมีปัญหาอะไร แล้วขณะที่โครงการกำลังดำเนินการไป มีการแก้ไขให้กับประชาชนอย่างไร และเมื่อสำเร็จแล้วก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าปัญหาได้รับการแก้ไขและคลี่คลายทำให้ประชาชนมีโอกาสได้พัฒนาในด้านต่างๆอย่างไร ก็จะ นั้นสิ่งเหล่านี้ กรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้ประชาชนในพื้นที่ได้เห็นได้ทราบผ่านสื่อมวลชนในพื้นที่จึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ให้ประชาชนได้ทราบว่าโครงการเหล่านี้มีการดำเนินการไปมากน้อยเพียงไรผ่านสื่อมวลชนทุกแขนงซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดตากเป็นอย่างดีที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ